คลิปนี้มาดูวิธีการเปลี่ยนใบพัดลมมอเตอร์แอร์นะครับสำหรับคอยล์เย็นนะ ใครที่พัดลมมันเบานะครับ ก็อาจจะเกิดจากสาเหตุมันแกนมันฝืดนะครับ ตรงนี้มันจะมี ลูกปืนอยู่นะครับ หรือ เปิดแล้วมันมีเสียงดังแอ๊ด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 นะครับ ถอดออกมาเนี่ยแล้วฉีดจระบีเข้าไป มันก็จะเงียบสักพักหนึ่ง และอีกไม่นานก็จะดังอีกนะครับ ถ้าเกิดกรณีนี้ผมจะไม่เลือกซ่อมนะครับ เพราะผมเคยซ่อม พัดลมบ้านมาแล้ว ถอดเปลี่ยนลูกปืนใหม่แล้วใส่กลับเข้าไปเนี่ย ถ้าเราใส่กลับเข้าไปไม่ได้ตำแหน่งเดิมเนี่ย มันก็จะคลอนอีกแล้วมันก็จะแป๊บเดียวมันก็จะเป็นปัญหาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะเลือกเปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นของใหม่ ถ้าเราก็ต้องดูสเปคนะครับว่ามัน กี่รอบ เราจะซื้อรอบที่แรงกว่าเดิมก็ได้ เราจะได้ลมที่แรงขึ้นนะครับ เพราะรุ่นใหม่ๆ มอเตอร์มันก็จะรอบจัดกว่ารุ่นเก่านะครับ ทีนี้มาดู เปลี่ยนมอเตอร์ก็ไม่มีอะไรนะครับ สมมติจะเปลี่ยนตัวนี้เราก็ ยกออก แล้วก็ ใส่ตัวใหม่เข้าไปแทนนะครับ ซื้อตัวใหม่ใส่เข้าไปแทน ทีนี้ในกรณีที่ ไซส์มอเตอร์มันไม่เท่าเดิม เราก็ หายางในรถมอไซค์รถจักรยานมาพันนะครับ แล้วก็เอาวางใส่ตำแหน่งเดิม ทีนี้อีกปัญหาหนึ่งนะครับ ที่เจอก็คือ ดูทิศทางด้วยนะครับ ให้ถ่ายรูปไว้ก่อนที่ จะถอดมอเตอร์ไปซื้อเนี่ย ถ่ายรูปไว้ก่อนว่าอันไหนอยู่ฝั่งไหนนะครับ เห็นไหมสองฝั่งมันคนละทางกันนะ แล้วก็ดูที่ใบพัดลมด้วยนะครับ ใบมันจะ ทิศทางการหมุนมันจะ คนละทิศคนละทางกันนะครับ ดูดีๆ เดี๋ยวลมมันจะไม่ออก ไปซื้อมาใหม่บางทีใบ ใบพัดลมมันคนละไซส์กันนะครับ อาจจะใหญ่ไปหรืออาจจะเล็กไป ผมแนะนำให้ใช้ใบพัดลมเดิมไซส์เท่าเดิมนะ เพราะมันจะ ฟิตพอดีกับ ช่องแอร์ที่เขาออกแบบมา ถ้าใช้ใบเล็กกว่าเดิมเนี่ย บางที ลมมัน ลมมันจะออกไม่แรงไม่เต็มที่นะครับ ทีนี้วิธีการเปลี่ยนใบนะ มาดูนะครับ ตรงเนี้ยตรงแกนมันจะมีกิ๊บล็อกอยู่ ให้เราทำการเอาคีมบีบ ปึ๊บนะครับ แล้วก็ถอดออก บางคันจะถอดง่ายนะครับ บางคันจะถอดยาก ถ้าถอดยาก ให้ เราผมจะใช้ขา หนีบตรงนี้แล้วก็เอาไขควงตอก ลงไปที่แกนนะปุ๊บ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 หรือ หรือจับใบอย่างนี้นะครับ แล้วก็โยกงกแงกงกแงกงกแงกแล้วก็ค่อยดึงโยกไปดึงไปโยกไปดึงไปอย่างนี้นะครับ อีกวิธีหนึ่งคือวิธีสำหรับ กรณีที่ใบมันแน่นมาก เวลาใส่นะครับ สังเกตที่ แกนเหล็ก โฟกัสให้ดู แกนมันจะไม่กลมนะครับ มันจะมีฝั่งหนึ่งเป็นบากนะ บากเรียบอย่างนี้นะครับ ตรงพัดลมก็เหมือนกัน มันจะไม่กลมทั้งหมด มันจะมี ฝั่งที่เป็นบาก ก็ใส่ให้มันลงล็อกนะครับ แล้วก็ อย่าลืมเอากิ๊บหนีบนะครับ เดี๋ยวใบมันจะมันจะขยับ ก็ประมาณนี้วิธีการเปลี่ยนใบแล้วก็ เปลี่ยนมอเตอร์นะครับ ดูทิศทางการหมุนด้วยนะครับจำไว้ ผมดูนะ อันนี้มันโค้งมาข้างหน้านะ ผมกลับฝั่งปุ๊บ โค้งมาข้างหลังแล้วเห็นไหม อันนี้มีผลต่อลมนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ไม่ยากนะครับ บอก เทคนิคการเปลี่ยนเล็กน้อยๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะประกอบ คอยเย็นใส่เข้าไปแล้วนะครับ ตัวนี้ ชึบชึบ